ก็สวัสดีทุกคนนะครับ หลังจากเปิด ไอ ดี ของตัวเองไปครับ นี่ ไอ ดี มีคนส่งมาเปิดให้ครับ ของ ศูนย์เก้า โอ พี ฮะ มา นี่ มี ศูนย์หก ดับเบิลยู ซี ด้วยครับ สามใบ มาเพิ่งแรกเลย ก็ต้องเป็น <laughs> เวียร่าฮะ ชิปเชนโก้ก็ดี เคสโปยิ่งยอด มา ใบแรก มาสเคลาโน่วะ ร้านเดียวเอง ตัวต่อไปฮะ วาเลรอน เจ็ดหมื่นเจ็ด โอ้โห ตัว เวล่ามาดิ จบจบไป โอ้โห แต่แล้วชิกิต สองแสน ได้เวียล่ามานี่คือจบเลยเนี่ย ใบอื่นนี่คือไม่ต้องเปิดก็ได้นะ คุ้ม <laughs> นะครับ สองพันสิบสี่ แพงสุดก็ โรนัลโด มา ต้องได้ถึง สามสิบห้า เอ็ม ครับ ถือว่าคุ้มทุน หนึ่งล้านครับ เจมี่ วาร์ดี้ครับ ดาวซันโวพรีเมียร์ลีก ตอนนี้ ฟอร์มฮอต ต่อมา เนย์มาร์ครับ ตีไปหกล้านแล้วครับ มา หกจุดเจ็ด ล้าน ต่อด้วยปี สองพันสิบเอ็ด ฮะ ต้องเป็นสลาตัน อิบราฮิโมวิช แน่นอน ไอ ดี ผมนี่เปิดได้โรนัลโดนะฮะ ใบที่สอง โอ้โห ราคาต่างกันมาก มา อิบรามาคือจบ ใบแรกมา เชสวะ หกจุดเจ็ด ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ด เอ็ม ฮะ มา เจ็ด เอ็ม เก้า เอ็ม ประมาณ เก้า เอ็ม ครับ มา สิบ ยู ต่อ รามอส ด็อกบาฮะ ขอหลักสิบล้านขึ้นแล้วกัน มา เก้า เอ็ม อยู่ มา โกเมสมา โอเคครับ ประมาณ ยี่สิบสอง เอ็ม ฮะ ยี่สิบสาม เลยแล้วกัน เมื่อกี้มีเศษอยู่ฮะ ยี่สิบสาม เอ็ม แล้ว โอ้โห ยี่สิบสี่ เอ็ม ฮะ โอเค เหลืออีกสิบกว่า เอ็ม ครับ แล้วการ์ดอีกหกใบ น่าจะได้อยู่นะ ยี่สิบสี่ เอ็ม ปอกปลามาเฮ้อะ เนี่ย สามตัวบนตัวไหนก็ได้ ราคาใกล้ๆเคียงกันนะครับ ยี่สิบสี่แล้ว มา อู้อูบาเมยังว่ะ ยี่สิบห้า เอ็ม ครับ อีก สิบ เอ็ม แย่ละ เออ ยี่สิบหก เอ็ม ครับ อีกเก้า โอเค ต่อฮะ ยี่สิบหกแล้ว ต่อ ต่อ ต่อมา โกเมสมาครับ สามสิบแปด เอ็ม ละ คุ้มแล้ว <laughs> คุ้มแล้วครับ ลงอกแล้ว สามสิบเก้า เอ็ม ไป ข้อหักภาษีครับ ถือว่าค่าหักภาษีครับ โอเคอยู่ ถือว่าคุ้มทุนนะ นี่ฮะ คุ้มแน่ฮะ ได้ตอเลสมานี่ ดิ้นแน่ <laughs> ที่เหลือกำไรครับ ไม่ต้องนับแล้ว มา ไป ไป ไปสิ ไป เออ โอ้โห ถือว่าเป็นแบบตัวหักภาษีแล้วกันเนาะ โอเค ฟิลิปลามอีก เออ เยี่ยม แต่คุ้มก็ไม่ให้คุ้มนะ เหมือนมันจะรู้ว่าเราคุ้มไง แค่หมดละ ยังไงก็ขอบคุณน้องถึงเก้าพีนะครับ ที่เอามาให้เปิด ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะครับ